สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Fallout Shelter กันนะครับทุกคน เย้ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นง่ายๆนะครับ ขั้นแรกผมจะเออเอา save เก่าทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็สร้าง save ใหม่ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วก็เราก็จะตั้งชื่อวอลลุงลภัยกันเลย นั้นขอตั้ง เออยี่สิบแปดแล้วกัน แปดสองโอเคไปกัน โอเคอันนี้ข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลย โดยเกมนี้เราจะได้รับบทบาทเป็น overseer ในการดูแลนะครับทุกคน โดยวิธีเล่นก็ง่ายๆ สบายๆ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะในเกมนี้ แต่พอเล่นไปช่วงหลังๆ นี่ก็จะค่อนข้างเริ่มยาก แล้วก็จะ มีของเยอะอยู่นะพอเล่นนานเข้า ขั้นแรกเห็นคนอยู่ดีไหม เราจะเอาคนเข้ามาในฐานไม่ได้ก่อน เราต้องสร้างห้องก่อนแต่นี่คือเทคนิคของผม ผมจะแบ่งเป็นห้องละสามสามสามเข้าไป แปะ แล้วก็ แปะอีกห้องหนึ่ง แล้วก็สร้างลิฟต์ไว้อันหนึ่ง นี่มันจะได้สองฟรีเลย สร้างห้องอันนี้ ไม่นะมันอะไรอย่าอย่าอย่าท่านอย่า ไม่เอา โมสนาบัง นี่แล้วก็ดูค่าสถานะเลย ดูในร้านได้ นี่เอสเป็นพละกำลัง ใครมีพละกำลัง คนนี้มีพละกำลังก็เอาไปใส่ไว้ในห้องนี้ ว่าเขาสอนอะไรอีกเนี่ย มี quest ด้วยท่านมี quest แล้วเราทำ quest สำเร็จเราก็จะได้ตังค์มาซื้อของ นี่คนนี้ไปแล้วเขาจะมาปั่นไฟให้ที่ทำหลุมหลบภัยนะครับ ช่วงแรกของผมต้องรีบฟาร์มตังค์ให้ได้มากสุด เพื่อจะได้เอาไปสร้างอันอื่นเห็นไหมข้างบน จะเป็นสีแดงหมดเลย เพราะยังไม่ได้สร้างงานไว้ที สร้างที่ผลิตอาหารหรือผลิตน้ำ เราก็รีบใส่เลยครับเงียว ช่วงแรกมันจะสร้าง เออให้คนที่มีค่าสถานะค่อนข้างเออต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่ เฮ้ยเกิดบั๊กอีกแล้ว บั๊กหลุมดำเฮ้ยท่านไปบั๊กหลุมดำโอเค พอเราได้นี้หมดแล้ว เราก็รับ quest เนี่ยได้มาแล้ว หลังจากนั้น โดย เราก็จะสร้างอันนี้ก่อนเลย โดยปกตินี้เครื่องเอ่อห้องปั่นไฟนี่จะต้องพยายามสร้างให้มากกว่า อย่างอื่นเพราะห้องปั่นไฟนี่มันต้องรับภาระค่อนข้างหนักมากเลยทั้งห้องนอนอันนี้ห้องนี้ห้องนี้ แล้วก็ห้องทำอาหาร แล้วก็ห้องทำน้ำ ตอนนี้เรามีอาหารเยอะอยู่ ไฟฟ้า ก็ถ้าสมมติปั่น แล้วก็มันสามารถ overheat ได้ นี่กดดันมีโอกาส สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะไฟไหม้แล้วก็ได้ตังค์เพิ่มด้วยอันนี้ ลืมเปิดเสียง ลืมเปิดเสียง เออไม่ต้องเปิดในการป้องกันลิขสิทธิ์เลย ที่เปิดฟึดได้เข็มยา เข็มยานี่ถือว่าค่อนข้างดี เฮ้ยอะไร อันนี้เอาไว้เหมือนเป็นวัสดุอุปกรณ์ครับ เอาไว้คราฟของได้ เช่นคราฟเสื้อเกราะอะไรแบบนั้น อุ้ยบักกันนั้นยังไม่ไปอีกแล้ว นี่คนนี้พอช่วงแรกๆเขาจะบาดเจ็บสาหัสไปเรื่อยๆ นี่ครับเสื้อนี้ก็เพิ่ม นี่เพิ่มค่าสถานะ นี่เขาทำให้เพิ่มเออ อันนี้ก็อย่าช้อปปิ้งอย่าช้อปปิ้งอย่า นี่เพิ่มไปเรื่อยๆค่าสถานะนี้ แต่ถ้ามันจะไม่ถาวรนะครับอันนี้มันจะไม่ถาวร เสื้ออีกอันหนึ่งเป็นเสื้อพี เสื้อพีใช่ไหมใช่เสื้อเพิ่มค่าสถานะพีกับโชค นี่เอาไปใส่ คนนี้เขาเออมีค่าพีมากความอะไรสักอย่าง มีคนมาไหนซิ ดูก่อน S นั่นเอาไปอยู่ A แล้วกัน มี A สมดุลด้วย ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างห้องผลิตน้ำอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ให้คนนี้มาอยู่ แบบนี้เลย นี่แหละมันก็จะต้นเกมก็จะสงบสุขมากเลย จากนั้นเราก็นั่งรอไปเรื่อยๆ หรืออาจจะเร่งไปหน่อย ถ้าคนยิ่งมีค่าสถานะสูงโอกาสไฟไหม้ก็ยิ่งน้อย นี่ แปลว่าเราทำสำเร็จแล้ว เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปฟาร์มไป ไฟสำคัญสุด เพราะถ้าไม่มีไฟห้องอื่นจะดับหมดเลย ถ้าหมดศูนย์นะ แล้วก็รีบฟาร์มไปสร้างห้อง ตรงนี้ว่างอยู่ เอาไปใส่ไว้ห้อง A แล้วกัน ใส่ห้อง A ไปหนึ่งทำไมลากไม่ได้เนี่ย โอเคลากลงไป ห้องคนนี้ S เยอะ S เยอะอันนี้ จากนั้นก็คนนี้ P กับ A ก็ใส่ไปห้อง P โดยปกติจะใส่ได้ห้องละสองคนนี่หนึ่งห้องแบ่งแล้วก็ห้องนี้จะใส่ได้ เออประมาณหกคน อันนี้เอามารวมกันสองสามห้องก็จะเป็นหกคน อัปเกรดประตูได้เลย แต่ช่วงต้นเกมก็เล่นไปง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก รอไปรอไป กด overheat อีกรอบเลย ไฟไหม้ไหม โอเคไม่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 สงบสุขดี เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยถ้าสมมุตินี่จะเป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของมียาอยู่หนึ่งเข็ม แล้วก็อันนี้เป็นพวก quest นะกับ quest นี่ quest อันนี้สำคัญสุด พอเปิดกล่องมักจะได้โอจะมีโอกาสได้พวกของเช่น พนักงานที่มีคุณภาพอะไรไหมแล้วก็อันนี้แผนที่ และเราก็สามารถส่งคนออกไปสำรวจได้ด้วย วิธีส่งไปนะคนนี้เอดูบ้านก่อนนี่ บ้านเราเต็มแล้วแปดคนตรงนี้แปดคนแปดคนต้องสร้างห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้อง โอเคนี่ส่งเข้าไป อาจจะมีเสียงฝนตกซ้อนเข้ามาด้วยครับฝนตกช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ขี้เกียจด้วย นี่เอาเข้ามาให้เขามาอยู่กับเอนี่คนนี้ เขามาเข้ามาแล้ว วิธีส่งให้เขาไปสำรวจสมมติคนนี้ว่างอยู่ เราก็ลากไปแบบนี้ ฟึดนี่เราสามารถเลือกได้ใส่อาวุธให้ได้ด้วย ส่งไปโดยมันจะยึดหลักเวลาชีวิตจริง แต่ผมไม่แนะนำนะครับช่วงแรก เพราะช่วงแรก คือ มัน ไม่ค่อยมีอุปกรณ์นะครับ แล้วเราจะออกไปสำรวจได้ไง นั่นไงเหตุผล เราก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ผมก็จะพาไปฟังงั้นข้ามก่อนนะครับ เกินเกตเหตุด่วนแล้ว สัตว์ประหลาดบุก ดูแมลงสาบตัวบักใหญ่ ทุกคนว่าน่ากลัวไหมถ้าน่ากลัวกดหนึ่งถ้าไม่น่ากลัวกดสอง นี่แมลงสาบหนึ่งตัว ถ้าสมมติทำห้องใหญ่แบบเหมือนห้องปั่นไฟนี่ มันก็จะโผล่มาประมาณสามตัว เหมือน พวกชุดเกราะนี่ หาได้หลายวิธีนะครับ เช่น สร้างขึ้นเองบ้าง ออกไปสำรวจบ้าง ทำ quest บ้างเบอร์หรือว่าเปิดกล่อง อืมอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง มาอีกแล้วหนึ่งคน นี่ถ้านี้ถ้าเลขตรงนี้เพิ่มขึ้น ก็แปลว่าเราจะมีคนมากขึ้น นี่การสถานะค่อนข้างถือว่าสมดุลอยู่ นั้นก็เอาไปใส่ห้อง ปั่นไฟเลยห้องปั่นไฟ ห้องปั่นไฟกว้างสุดตอนนี้ เร่งดีกว่า ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นไปสักประมาณถึงเฮ้ยเปิดกล่องได้แล้ว เอาสักประมาณห้องทั้งสามห้องนี้ครบกันก็แล้วกันวิทุกคนเห็นไหมปืน ปืนในเกมนี้มีทั้งปืนที่ดีและก็ห่วยแตกมากเลย เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้เห็นอะไรทองทอง เช่นปืนอุ้ยปืนนี้ถือว่าดีนะ คือปืนมันมีอันหนึ่งที่ damage หนึ่งเฮ้ยแป๊บนึงนะเพื่อนทักมาอย่านะเพื่อนอย่าอย่า คือปืนบางอันก็จะมี damage ศูนย์ตั้งแต่หนึ่งซึ่งมันแย่มากแย่กว่าหมัดแต่ยิงไกลได้ อันนี้ ใส่ปืนไว้ เอาไว้ใส่กับทหารแล้วกัน เอาปืนใส่ไว้ปึ๊ด ปึ๊ด ใส่ไว้ไว้เพื่อนพิมพ์ใหม่แล้วอย่า แล้วก็อันนี้ใส่ไว้คนละห้องแล้วกัน ตัวนี้ค่าความสุขมีน้อย ถ้ายิ่งมีค่าความสุขมากเราก็จะได้บวกเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่บวกเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ศูนย์เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยถ้าสมมติจบวัน ในชีวิตจริงมันก็จะให้ตังค์ด้วย แล้วก็จะประเมินเป็นค่าด้วยเช่น A บวก A ลบ B บวก B ลบไปนั้น ง่ายๆ easy easy นี่สร้างอันนี้อีกห้องหนึ่งคนอยู่ไหน อืม อันนี้เอามาปั่นไฟเหมือนเดิม อาหารเริ่มร้อนแล้วต้องรีบเร่งหน่อย อีกไม่ไกลมากแล้ว เฮ้ย ชูนิ้วแบบนี้เลยเหรอ ทำไมไม่ทำท่าอื่นบ้าง ยิ้มอย่างเดียวไม่หยุด เป็นคนบ้าสูบกัญชาเหรอ ไม่ดีนะ น้องๆอย่าทำตาม ไม่แล้วอย่าอย่าอย่าใจเย็นวัยรุ่น เพื่อนก็ทักไม่หยุดเลย เร่งทำอาหารหน่อยเพื่อน ได้อาหารมาแล้วเจได้รับตังค์เยอะ ใช้ขวาโคล่าทำ มันไม่น่าใช่โคล่าก็ได้ แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นก็ได้ แล้วก็มันมีวิธีขยายคนโดยที่ไม่ต้องรอด้วย วิธีงั้นก็คือหนึ่งคือเอา เฮ้ยอย่าอีกแล้ว เอาใครก็ได้มาเป็นผู้หญิง แล้วก็ เอาผู้ชายมาหนึ่งคน แล้วก็ ใส่ไว้ในห้องนี้ แล้วก็รอให้เขาสร้างความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าสมมติผู้หญิงท้องแล้ว เขาก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนกว่าเขาจะคลอดนะ นี่แอบดูกันก่อนว่าเขาจะแอบทำอะไรป่ะ โอเคครับ ก็นั่งคุยกันเฉยๆ คุณต้องรอไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเออ มีความสัมพันธ์ค่อนข้าง ดีพอสมควรนะวันนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก พออัพเลเวลนี่ คือคนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือ มันเกี่ยวกับภารกิจสำรวจ ถ้าแบบคนเลเวลต้องอย่างน้อยเลเวลสิบ ถ้าไม่เลเวลสิบ เขาก็จะไม่ไปสำรวจนี่ใหม่เลย นั้นเอาไปใส่ไว้ในห้องอาหารเลย ใส่ไว้ในห้องทำอาหาร ใส่เข้าไปตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคดี ลิฟต์ก็ปกติ อย่าติด เพื่อนก็ทักไม่หยุด แอบคุยเรื่องลอกการบ้านหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ทุกคนคิดว่าหรือไม่ อืม กดเลย ไม่นะอยากขึ้นมาข้างบน ตอนนี้เราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไฟจะไหม้ไหม โอเค ภัยพิบัติมาทุกคนเตรียมพร้อม เอาปืนมา โอเค ไม่ได้ มีอะไรมากแค่ไฟไหม้ ไฟไหม้เฉยๆ แต่ฝนตกเสียงดังมากเลย อืม ทุกคนแล้วก็บางช่วงมันจะมีพวกคนบุกนะ มันจะเดินมาตั้งแต่ตรงนี้ ฟืดเข้ามา ฟืด ฟืด งงมากเลยคือ ดาบหิน ทำไมพังประตูเหล็กได้ ทุกคนงงไหม ไหม บางครั้งก็จะเป็นคน คนเถื่อนบุกเข้ามา เงียวแบบนั้น หรือบางครั้งก็เป็นเอเลี่ยนนี่ เอเลี่ยนนี่ของดีนะ มันมีโอกาสได้ปืนเอเลี่ยน damage สิบห้าด้วย แรงนะปืนนั้นแรงแรงแต่ก็ใหญ่ ขนาดใหญ่มาก มีบางครั้งผมเห็นคลิปบางคนเจอกับเอเลี่ยนบุกเข้ามา แบบไม่น่าใช่เอเลี่ยนพูดผิดมันคือมนุษย์กลายพันธุ์ กลายพันธุ์แบบ กลายเป็นเออเหมือน ไดโนเสาร์อะเข้ามาบุก เหมือนนั้นเลย โอเคเราก็สร้างห้องอันนี้ไปฟึด แต่ว่างๆผมอาจจะแอบฟาร์มก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันดูต่อไปว่าจะอัดต่อไหม ส่วนคลิปเกมเออ Five Nights at Freddy's ใน Roblox แต่ไม่ได้เล่นใน Roblox นั้น ก็อาจจะทำต่อแต่ขี้เกียจช่วงนี้ อาจจะเป็นปิดเทอมนี้ เพราะปิดเทอมนี้ค่อนข้างว่างอยู่ แต่อาจจะไปแอบฟาร์ม Blox Fruits ก็ได้ ใครจะรู้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย อืม โอเค รีบฟาร์มกัน ห้องนี้สำคัญนะห้องนี้ห้องเก็บของ ถึงแม้ว่าจะดูไร้ประโยชน์แต่ห้องเก็บของนี้ ถือว่าสำคัญมากเลย คือพวกปืนเนี่ย เราไม่สามารถวางไว้ได้ เราจะต้องสร้างห้องเก็บของไว้ เพื่อเก็บปืนถึงแม้คนจะถือปืนเดินไปเดินมา แต่เราก็ต้องมีห้องเก็บของอยู่ดีงงไหมทุกคนเห็นไหมห้องตั้งใหญ่แต่ใส่ได้แค่หกคน งงมากเลยห้องใหญ่มากแต่ใส่ได้แค่ แต่ยืนได้แค่หกคน นี่มาอีกหนึ่งคนแล้ว คนนี้ไปอยู่ห้อง ห้องเอแล้วกันรีบสร้างห้องใหม่ได้แล้ว ห้องเก็บของ เจ๋งแจ๋วห้องเก็บของ รีบปั่นงานเลยทุกคนปั่นงานไฟไหม้ไหมฮะอะไรอะว้าวปั่นไฟสำเร็จด้วย ถึงแม้หลอดข้างบนนี้จะเต็มนะแต่เราก็ปั่นไปเรื่อยๆเหมือนเดิม หลุมหลบภัยของเราต้องการคนงานที่มีคุณภาพ ซึ่งค่อนข้างมายากนะจะเกิดเอง แต่ส่วนใหญ่มันเกิดเพราะกล่องมากกว่า ไม่นะเอเลี่ยนบุกหรือเปล่าแมลงสาบบุก แมลงสาบตัวบักใหญ่ทุกคนกลัวไหมนี่กระทืบมันเลยกระทืบมันเลย เดี๋ยวมันกัดคนตาย ทุกคนเวลาคนบาดเจ็บนิดเดียวประมาณแค่นี้ไม่ต้องคิวก่อนนะ เพราะไม่เป็นไรก็ฟื้นเองได้แต่ถ้าขั้นเออขั้น ที่แบบเออเลือดหายไปครึ่งหลอด ต้องใช้น้ำเดี๋ยวอาจจะตายก็ได้แต่เกมนี้เวลาคนตาย ถ้าสมมติตายในหลุมหลบภัยเราชุบได้ คือแบบกลายเป็นหลุมศพแล้วก็ชุบได้แต่ถ้าออกไปสำรวจแบบนั้นแล้วเขาเกิดสิ้นชีวาขึ้นมาเขาก็ซุบชุบไม่ได้นะ สมมุติเราเอาของให้เขาไปเยอะด้วยของหายไปเลย เหมือน Minecraft มากเลย โอเค สร้างห้องอันนี้ได้ละใส่เข้าไป สร้างผลิตน้ำเงียว อืมเย่ได้น้ำมาแล้ว นี่อาจจะพักไปทำนี้ดีไหม เอาอีกสักต่อหน่อยแล้วกันให้ครบคลิปได้ประมาณ เอ่อค่อนข้างให้สักประมาณวินั่นเกิดแล้ว นั่นน่ะ เห็นไหมพอแบบนี้ พอคนเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะไม่สามารถทำงานได้เลย เพราะเขายังท้องอยู่ดังนั้นต้องให้เขาคลอดก่อน ส่วนคนนี้ก็ทำงานได้ปกติ ไปเลย ไปทำงานต่อเลย นี่แน่ไปเลยไปทำงาน คนงั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กัน ตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยบ๊ายบุย